สวัสดีครับท่านสมาชิก We Love Pigeon นกในมือนี่คือเจ้า สี่เจ็ดห้าแปดเก้า <coughs> นะครับ นกตัวนี้ที่หลังจากแข่งพังงาเนี่ยซ้อมหัวหิน ชนมาแบบเละเทะนะครับ เละเรียกว่ากระดูกหน้าอกเนี่ยยุบแล้วก็ หนัง หนังจริงไม่ใช่หนังกำพร้าหนังจริงเนี่ยหายไปเลย แล้วก็กระเพาะ เป็นรู เอานิ้วก้อย แย่ได้เลยนะครับ หายไปครึ่งค่อนวันกลับมานี่ กินน้ำรั่วตามพื้นเต็มไปหมด ครับก็เลยงานงานช้าง ก็ตามที่นกคุณเสียเคยบอกไว้ว่า นกถ้ากระเพาะทะลุเนี่ยอย่าไปตกใจอะไรมันมากมายนักนะครับ บางคนเนี่ย บอกต้องเย็บสองชั้นอย่างนั้นอย่างนี้นะครับ ไม่จำเป็นหรอกนะครับ ผมเคยนะ มีประสบการณ์เคยเนี่ยเคย เคยไปเย็บ ที่คลินิกแพทย์ไอ้ไอ้คลินิก สัตวแพทย์เนี่ย ก็หมดไปหลายตังค์เย็บสองชั้นเนี่ยเขาก็เอาไหม ไหมเย็บหมาเย็บแมวเนี่ย ซึ่งมันไม่ได้ไหมเส้นเล็กนะเส้นใหญ่ เย็บข้างในเย็บเสร็จ ไหมละลายเนี่ย มันก็ไม่ละลาย มันก็เป็นก้อนเป็นไตอยู่งั้นแหละ นะครับแล้วมันก็ แข็งโดมาที่ปากแผล น้ำก็ยังรั่วอะไรเนี่ยก็เลยปล่อยมัน พอสักระยะหนึ่งพอดึงไอ้ไอ้ได้ที่ว่าไหมละลายออกมาเป็น เป็นรากยาวๆออกมาเลยนะครับ เสียนกไปเลย ครับอยู่ได้ไม่นานมันก็ตาย นะครับ สู้แบบไม่ต้องเย็บ ไม่ต้องเย็บชั้นในเย็บชั้นนอกนั่นแหละนะครับ แต่มันก็มีวิธีหน่อย คือเย็บให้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 ละเอียด นะครับ เย็บให้ละเอียดคือให้ทีหน่อย อย่างตัวเนี้ย อ่ามันก็ ขนหน้าอกเนี่ยไอ้หนังหน้าอกเนี่ยมันเย็บไม่ได้แล้วแล้วก็เอากรรไกรเล็มๆๆๆก็ตัดทิ้งไปแล้วก็ให้แผลมันตกสะเก็ดให้มันหลุด มันก็ ร่างกายมันก็จะมีวิธี รักษาของมันด้วยตัวเองเราแค่ใส่ยาใส่อะไรไปนะครับ ส่วน ไอ้การเย็บแผลสองชั้นนั้นเราก็ ก่อนจะเย็บเนี่ยเราก็ต้องดู ดูว่าในกระเพาะมันมีเศษอาหารมีอะไรไหมเราก็เอาครีมนะครับ เอาครีมคีบครีมอะไรดูแลให้สะอาดแล้วก็เกลี่ยไอ้แผลข้างในที่มันแตกอ่ะ ไอ้กระเพาะชั้นในอ่ะที่มันแตกอ่ะเกลี่ยให้มันเข้าที่เข้าทางเข้ารูปของมันเราไม่ต้องไปเย็บ จากนั้นเราก็มาดึงหนังข้างนอกเลย จับให้ดีเย็บให้ทีนะครับ เย็บเรียกว่าไม่ให้น้ำมันซึมออกมาได้อะเย็บให้ทีเลย แล้วก็ แค่นั้นแหละ แล้วก็ทายากินยาแก้อักเสบ อย่างเจ้าเนี่ย นะครับ หายไปปกติแล้ว หน้าอกเนี่ยยังไอ้ ไอ้แผลที่มันหนังที่มันหายมันก็ยังมันตกสะเก็ดไปรอบนึงแล้วเดี๋ยวตอนนี้ก็ ทายาสีม่วงไว้นะครับ ให้มันตกสะเก็ดรอบสอง นะครับ ตกสะเก็ดรอบสองนี่มันก็จะจะดีขึ้น ก็แทบจะปกตินะครับ เพราะฉะนั้น นกพิราบเนี่ยถ้ากระเพาะทะลุกระเพาะแตกเนี่ยเราก็ พิจารณาดูนะ ว่า จะเย็บยังไง แต่เรื่องเย็บสองชั้นเนี่ย คุณต้องไปให้หมอ หมอที่เขามีความละเอียดไหมต้องใช้ไหมเส้นเล็กนะครับต้องสะอาด ต้องอะไรต่ออะไรต้องเย็บข้างในกันเย็บแล้วต้องการันตีได้ว่าไหมต้องละลายจริง นะครับ ไปเจอหมอเฮงซวยเย็บ ไหมไม่ยอมละลาย นะครับ ระยะยาวนกก็ไม่รอด แต่เจ้าแปดเก้าตัวนี้รอด น่าจะได้แข่งเหนือนะครับ เมื่อสองสามวันนี้ สะเก็ดมันก็หลุดมาเป็นแผงเลยนะครับ สะเก็ดหลุดมาเป็นแผงเลย เช็คดูแล้วก็ไม่มีรอยรั่วไม่มีอะไร เย็บเสร็จนี่เราอย่าไปตัดไหมนะไอ้พวกกระเพาะแตกเนี่ย เราอย่าไปตัดไหม ถ้าไปตัดนี่เราไปดึงบางทีมัน เนื้อมันหลุด เนื้อมันหลุดตามมารั่วอีกนะครับปล่อยให้มัน หลุดรอดตามธรรมชาติของมันเลย ธรรมชาติเนี่ยไอ้ตัวนกเนี่ยมันจะมีระบบรักษาตัวมันเองคือแผลจะแห้งเองนะครับ แห้งเองแห้งพอมันแห้งสนิทมันอุดรอยรั่วอะไรของมันเสร็จเนี่ยเซลล์มันเชื่อมต่อเสร็จเนี่ยมันก็จะปิดรูรั่วนะครับ อันนี้เป็น ข้อแนะนำสมาชิกบางคนเนี่ย ที่ทำเย็บเองเย็บแผลเองอะไรเองเนี่ย ก็อย่าไปตกใจนกกระเพาะรั่วเนี่ยค่อยๆทำค่อยๆคิด นะครับ อย่างที่บอกเย็บให้ที เน้นๆเลยนะเย็บให้ที เย็บเสร็จก็ทายากินยาแก้อักเสบไปแล้วก็ แผลอย่าไปอย่าไปตัดไหมอย่าไปดึงอย่าไปกระทบมัน กระทบเดี๋ยวมันจะรั่ว นะครับ เวลาแผลมันสมานกันเนี่ยเราไปดึงมันเนี่ยบางทีแผลมันยังสมานไม่ดี มันจะรั่ว เนี่ยยกตัวอย่างให้จะแปดเก้านี่สบายแล้ว เป็นนกปกติแล้ว ได้บินสายเหนือ นะครับ เห็นไหมครับนี่คือแผลหนังที่มันหายไปเนี่ย ซึ่งเราเย็บไม่ได้ ไม่รู้จะดึงหนังส่วนไหนมาเย็บนะครับ เนี่ยที่ดำๆเนี่ยมันเป็นมันหลุดรอดไปรอบนึงแล้วอันนี้เป็นรอบสอง นะครับตกสะเก็ดรอบสอง โอเคนะครับสรุปว่านกกระเพาะแตก น้ำรั่ว ข้าวรั่วเนี่ย เราไม่ต้องเย็บสองชั้นก็ได้นะครับ แต่ถ้าเย็บสองชั้นเนี่ยเราควรจะไปที่คลินิกที่ดีๆหน่อย ดูว่าหมอที่เขามีความละเอียดหน่อยคือเย็บเสร็จแล้วไหมมันจะเรียบร้อยไหมมันจะอยู่ในกระเพาะดีไหมมันจะละลายไหมนะครับ ถ้าไม่ดีอย่าไปเย็บอย่าไปเย็บสองชั้นเย็บชั้นเดียวพอ ครับ สมบูรณ์เป๊ะ จะแปดเก้า ก็ดูว่าแข่งเหนือได้ก็แข่งแข่งไม่ได้ก็เก็บเป็นแม่พันธุ์ เพราะว่าพ่อมันนี่ก็ให้ลูกดี นะครับ ก็ให้ลูกดี โอเคนะครับ อ่าตัวนี้คือเจ้าเจ้าแปดสอง เจ้าตัวเก่งแล้วก็ให้ลูกเก่งด้วยนะครับ อันนี้เสี่ยป๊อกจองไว้บอกว่าพัทยาปีหน้า ให้เก็บเจ้าแปดสองไว้ ห้าม ห้ามเข้าคู่ปีนี้ จะขอจองไว้ พัทยาปีหน้า ก็ตาม ตามเสนอนะครับ นี่คือเจ้าแปดสอง ถ่ายขนเรียบร้อยแล้วกล้ามเนื้อดี เดี๋ยวจะเอามา ฝึกให้บินบนกรงหน่อยให้ออกกำลังกายหน่อย เพราะนกปีสองพันสิบเจ็ด นกห้าปีแล้ว ต้องฟิตร่างกายหน่อย จะได้ใช้งานได้นานๆ นะครับ ก็พี่ป๊อกขอไว้ตัวหนึ่งก็โอเคจัดไปตามนั้น ส่วนตัวผู้เดี๋ยวจะมาหาที่หลัง ตาเหลือง สีโกโก้ตาเหลืองเนี่ย ถูกสเปคเลยครับผมชอบ อันนี้เจนเส้นแดง สามสิบหก แวนวลอย ในปีกทีนะครับสามใบนี่ ตรงกันเป๊ะเลยไหมสามใบเนี่ย จุดเด่นคือสามใบเนี่ย เดี๋ยวจะให้ดูคู่ไข่กันคู่ไข่คือเจ้าเก้าหนึ่งเป็นแม่กับตันแจ็ค นะครับ ครับในมือนี่คือเจ้าเก้าหนึ่ง คู่ไข่กับเจ้าแปดสองตัวเมื่อกี้ นกคู่นี้แหละให้ลูกดีทั้งคู่นะครับ เก้าหนึ่งนี่ให้ลูกคือกับตันแจ็ค ส่วนเจ้าแปดสองนี่ก็ให้ลูกถ้วยที่สามแพร่ แล้วก็ให้ลูกคือจอมเกเร นะครับ ตอนนี้ถ่ายขนไม่ยังไม่เรียบร้อย เดี๋ยวจะเอาขึ้นมา ฟิตเครื่องหน่อย ปล่อยบินหน่อย ตัวนี้ตาเงิน คู่ไข่กันแต่ตาไม่เหมือนกัน สองหนึ่งสี่ เก้าหนึ่ง นกคู่ที่บินแม่สายมาทั้งคู่อ่ะ ก็แปดสองนี่กินนกสี กินนกสีหลายเที่ยวเลย ตอนที่แข่งอ่ะ ส่วนเจ้าตัวนี้ติดที่เท่าไหร่อ่ะ อ่าจะเป็นอะไรที่เท่าไหร่นะ แม่สายอ่ะติด อยู่ในกลุ่มต้นๆเนี่ยสิบกว่ายี่สิบกว่าแล้วเราเนี่ยจำไม่ได้แล้วเหตุการณ์ก็นานมาแล้ว นะครับ นี่คือแม่กับตันแจ็ค ตอนนี้ยังไม่พร้อม ขนเขินยังไม่พร้อม ต้องขึ้นมาฟิตเนสหน่อย นะครับ พวกนี้ลูกออกมาส่วนใหญ่จะเก็บได้แล้ว ไม่ไม่ค่อยมีแข่งแล้ว มันจะตีตีเวลาไหนก็ได้ไม่จำเป็นต้องรีบ เพราะเราไม่ได้ตีแข่ง นะครับ ก็มีแปดสองที่เสียป๊อกจองไว้จะตีพัทยาปีหน้า <coughs> ส่วนที่เหลือผมก็จะเพาะเก็บเอาลูกมันไว้ <coughs> ครับ อาจจะมีแถมให้ตัวปิดท้าย ครับนี่ก็ตัวเมีย เจ้าหนึ่งหนึ่ง หนึ่งหนึ่ง สี่สี่หก ตัวนี้ก็เป็นแม่พันธุ์ ไปแล้วนะครับ พ่อเดียวกับโจรห้าร้อยพ่อเดียวกัน เอ๊ะใช่หรือเปล่าไม่แน่ใจ นะครับ ตรงนี้บินได้ที่สิบหกแม่สาย ตาสวยมาก นะครับไอซายเยี่ยม สมาชิกลองดูตาใกล้ๆแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเอาแสงชัดๆหน่อยแล้วกัน ตาสวยโอ้ไม่ชัดเลย เอาใหม่ นี่ครับ ตาเจ้าหล่อนสวยมาก หน้าตาคล้ายๆแปดสองก็แหละแต่ ตาสวย ไม่ได้เกี่ยวกับแปดสองแต่ หน้าคล้ายๆกัน เห็นไหมครับไอสายเหลืองรอบหนา พวกนี้ปีนี้จะตีเก็บหลายตัวแล้วนะครับคัดมาตัวเมียสี่ห้าตัวพวกนี้ต้องเก็บลูกแล้ว พวกโดดเด่น ครับนี่คือหนึ่งหนึ่งสี่สี่หก ปีสองพันสิบเจ็ด สิบหกแม่สาย ใบปีกเหมือนกันหมดใบปีกสามใบหลังโอเคหมด นะครับ อืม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  ปีนี้มีลูกเป็นสายเหนืออยู่สองตัว เข้ากับตันแจ็ค มีลูกอยู่สองตัว ทีแรกว่าจะส่งพัทยา มันป้อนลูกไม่ดีตอน ที่เป็นลูกนกก็เลยไม่เอาไปแต่ตอนหลังนี่โอ้โหสวยลูกมันสวย นะครับ โอเคนะครับ